สวัสดีครับ สาระที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหินฟอสเฟตสำหรับใครที่เคยได้ยินมาหรือว่ายังไม่รู้จักว่าหินฟอสเฟตคืออะไร วันนี้ผมนำบทความจาก thaikasetsart มาเล่าสู่ให้ฟังนะครับ ส่วนใครที่อยากจะอ่านเป็นบทความเต็มๆก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ thaikasetsart แล้วก็ค้นหาคำว่าหินฟอสเฟตนะครับ ก็จะเจอบทความให้อ่านนะครับ หินฟอสเฟตเป็นชื่อทางการค้าของแร่ฟอสเฟต อันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้จากการขุดแร่ และกระบวนการถลุงแร่ที่มีธาตุฟอสฟอรัสเป็นองค์ประกอบ ซึ่งจะช่วยกระตุ้นรากพืชให้เจริญเร็วและทำให้พืชตั้งตัวได้เร็วขึ้น โดยหินฟอสเฟตนี้จะพบมากในหลายประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา รัสเซีย โมร็อกโก จีน ตูนิเซีย เป็นต้น ประเทศเหล่านี้เพียงแต่ขุดแร่ออกมาแต่เพียงเล็กน้อย ก็ขายได้ในราคาสูงแล้ว แต่บางประเทศ อุตสาหกรรมปุ๋ยเจริญก้าวหน้า ก็นำหินฟอสเฟตนั้นมาผลิตเป็นปุ๋ยฟอสเฟต ซึ่งราคาก็สูงขึ้นไปอีก และเป็นที่ต้องการของประเทศต่างๆทั่วโลก หินฟอสเฟตจึงเป็นทรัพย์ในดินที่สำคัญของประเทศที่โชคดีเหล่านี้ การใช้หินฟอสเฟตในประเทศไทย เนื่องจากมีภาวะกดดันทางเศรษฐกิจ ปุ๋ยมีราคาแพงและหายาก จึงทำให้เกิดการตื่นตัวค้นหาแหล่งแร่ฟอสเฟตอย่างจริงจัง ตั้งแต่ปี 2518 เป็นต้นมา แหล่งแร่หินฟอสเฟตในประเทศไทย ที่พบส่วนใหญ่เป็นหินฟอสเฟตที่เกิดจากซากสัตว์ และมูลสัตว์ดึกดำบรรพ์สะสมอยู่ตามแอ่งหินปูน และตามถ้ำบริเวณเทือกเขาหินปูนทั่วไป ทั้งภาคเหนือ ภาคกลาง และภาคใต้ของประเทศ แหล่งที่มีรายงานว่ามีหิน ขออภัยครับ แหล่งที่มีรายงานว่ามีแร่หินฟอสเฟตมากที่สุดในปัจจุบัน ก็ได้แก่แหล่งแร่ที่บ้านสบเมย อำเภอแม่ทา จังหวัดลำพูน แร่หินฟอสเฟตจากแหล่งนี้มีเปอร์เซ็นต์ฟอสเฟต ขออภัยครับ มีเปอร์เซ็นต์ฟอสฟอรัสทั้งหมด 38-39% นับว่าเป็นหินฟอสเฟตที่มีฟอสเฟตสูงและคุณภาพดี เหมาะสำหรับใช้ทำปุ๋ยซูเฟอร์ฟอสเฟตและดับเบิลซูเฟอร์ฟอสเฟตได้ อีกหนึ่งแห่งที่พบว่ามีมากก็คือเขากกม้า อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี แร่ที่นี่มีเปอร์เซ็นต์ฟอสเฟตประมาณ 20% แหล่งแร่หินฟอสเฟตในประเทศไทยนับว่าน้อยมาก จึงเหมาะสำหรับนำมาใช้เป็นปุ๋ย ชนิดเอามาบดให้ละเอียดและใส่ไปโดยตรง หรือไม่ก็นำมาแปรสภาพง่ายๆ เช่น เผาที่อุณหภูมิสูง หรือทำปฏิกิริยากับกรดกำมะถัน ทำเป็นปุ๋ยซูเฟอร์ฟอสเฟตแบบโรงงานอุตสาหกรรมเล็กๆได้ การนำหินฟอสเฟตมาใช้ ควรใช้ให้ตรงกับช่วงเวลาที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่น ใช้รองก้นหลุมปลูก เพื่อสร้างหรือกระตุ้นให้รากหาอาหารได้มากขึ้น ใช้เพียง 2-3 ช้อนแกงต่อหลุม การใช้หินฟอสเฟตในดินที่มีสภาพเป็นด่าง ต้องใช้อย่างระมัดระวัง หรือถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใช้เลย เพราะอาจเกิดผลเสียมากกว่าผลดี จะทำให้เกิดความเป็นด่างสะสมในดิน แทนที่จะเป็นประโยชน์จากฟอสฟอรัส ใส่ฟอสเฟตหรือนำไปผสมฉีดพ่นก่อนพืชออกดอกประมาณ 1-2 สัปดาห์ ในผักกินใบควรใส่หรือฉีดพ่นหลังจากผักมีใบจริง 2-3 ใบ ส่วนผักข้อถี่ ผักในตระกูลกะหล่ำ ให้ใส่หรือฉีดพ่นเมื่อเริ่มห่อหรือสร้างหัว และผักที่กินผลชนิดต่างๆ ควรใช้ฟอสเฟตในช่วงระยะที่มีการออกดอก จะทำให้ขั้วดอกเหนียวและแข็งแรงดียิ่งขึ้น ทั้งหมดนี้ก็เป็นภาพรวมของหินฟอสเฟตนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งานคร่าวๆ ส่วนใน detail รายละเอียดลึกๆเนี่ยครับ ปุ๋ยฟอสเฟตเนี่ยมีการทดลองใช้ในหลากหลายแบบนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าเดี๋ยวลองเข้าไปอ่านในบทความจะดีกว่า เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีวิธีการนำไปใช้ที่แตกต่างกันไปนะครับ ถ้าอ่านในบทความก็จะได้อ่านได้ตรงประเด็น แล้วก็สามารถที่จะพิจารณานำไปใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ของบทความไว้ให้ ส่วนใครที่กำลังหาซื้อสนใจนำปุ๋ยฟอสเฟตไปลองนำหินฟอสเฟตไปลอง เดี๋ยวผมหาร้านค้าที่น่าสนใจแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็สามารถสั่งทางออนไลน์แล้วก็นำไปทดลองใช้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับที่รับฟัง สวัสดีครับ